เดี๋ยว
จะไปหลบผูกตรงไหนอะไรแก้ผ้าเนี่ย
พี่ใส่เกงในมาวะ
ใส่ใส่
เนี่ยยืนล้อมกันไว้เงี้ยยืนล้อม
มามามา
ยืนล้อมยืนล้อมไว้แล้วเดี๋ยวนี้เออเนี่ยยืนบังตาไว้ ยืนบังตา
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อ
นี่แหละแถวนี้เลยยืนบัสยืนบังไว้
ไม่ใส่กางเกงในอยู่ไม่เป็นไรใส่
ไม่ใส่เลยปะเนี่ย
ใส่เลยใส่เลย
ไม่ต้องถอด
ไม่ต้องไม่ต้องถอดหมดไม่ต้องถอดหมด
ไม่ต้องถอด เตรียมผ้าเทปมาคนนึง เอามือขยับให้มันเข้าร่องไข่ อย่าให้มันหนี
มานะครับช่วยขยับหน่อยนะครับผม ใครเอามอเตอร์ไซค์ปกติมาช่วยขยับหน่อยนะครับ เอาละครับเอาละครับต่อไปนะครับเป็นคู่สิบสามนะครับทั้งหมดในนี้มีทั้งหมดสิบแปดคู่นะครับปลายทางนะครับปลายทาง
มีมี
คู่ที่สิบสามของเรา
ไม่ถอยไม่ถอย ไม่เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมผมไลฟ์สด YouTube อยู่พี่กดแชร์ให้ผมเลยดิผมส่งไปในกลุ่ม พี่เอาเน็ตเป็นวิดีโอแบบสามสิบวิสามสิบวิให้ผมใส่สักสองนาที
เป็นมวยเลยจ้ะ
ไปแชร์หน้าเฟซในในกลุ่มให้พี่หน่อย
ตีบิดเนี่ยบิดเนี่ย
นี่มวยมวยปั้มมวยมวยปั้นของพี่ฉุยเลยนะ
จิ้มเนี่ยน้ำมาก่อนดิ
เหลือเวลาสองนาทีเหลือเวลา สองนาที
โทรไปหาเด็กๆหน่อยดิว่าปิดปั๊มปิด
อย่ายึกยักเนี่ย
มีพ่ออะไรก็มาหมดเลย เป็นมวยอ่ะเป็นมวยมาก
โอเคเพื่อน
สู้
ได้ยินเลย เดี๋ยวโทรมา
ไอเนสหรือส่งไอ้เนส
ตีตี
ตีได้ตีตีได้ตี ตีได้ตี
เบียดดิเบียดดิ
นิ่งเกิน
เอาดิเอาดิ ยึกยักเนี่ย
ทักหายเต้ยหน่อยทักหายเต้ยหน่อย
เฮ้ย
ว่าไงพี่
เตะเลยเตะเลย
เหลือเวลาหนึ่งนาที
ตีเลย
หนึ่งนาทีนะครับอีกหนึ่งนาที
เร็วเบียดดิ
อีกหนึ่งนาทีสู้เลยครับอีกหนึ่งนาที นั่นแหละนั่นแหละตีได้เลย เฮ้ย กันกันเข่ากันหน้าดูคู่นี้
ไปใจเลย
แนวนอนสามสิบวิ
กันหน้าดู
ยึดจัดเลยแล้ว
แนวเออแนวตั้งก็ได้
ตีเลยตีเลยเอาเอา
สามสิบวิสุดท้ายสามสิบวิสุดท้าย อีกสามสิบวิสุดท้ายนะอีกสามสิบวิสุดท้ายเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
อีกหลายคู่ต่อไปใกล้ไอเดียแล้วใกล้ไอเดียชกแล้วอีกสองคู่ไอเดีย
เยอะ
แดงเป็น
หมดเวลาหมดเวลาหมดเวลาเดี๋ยวดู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 
ที่แดงเป็นแต่ไม่ทำเลย
มาแก้มวยแก้ทางนะครับ
แดงเป็นไม่ทำเลย ที่นั่งพิเศษ
อีกสองคู่ไอเดียชกมันต่อยสองสองมันมาแทนเขามันก็มาซ้อมอยู่ไม่กี่วันนี้แหละ เออซ้อมกับคนที่รู้จักผมนี่แหละ
ตอนนี้มีแจกรางวัลนะฮะอ่าน้ำหนึ่งก็บอกน้ำหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวผมลงไปต่อยแล้วแจกรางวัลมั่งได้ไหม
อ่าฮะ
อ้าวต่อไปนะครับต่อไปเป็นคู่พิเศษหน่อยนึงเคยเห็นมวยต่อยกันสองสองไหมครับเจอกันมาแล้วสองต่อสอง ดูให้ดูให้ดู
ไอ้ถ่าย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 คู่นี้เลยนะ
มาครับ เอาเจ้าถิ่นนะครับอยุธยาเจอกับพระประแดงนะครับสองต่อสองคู่
ไอเนส เออเนสเนสถ่าย
แล้วก็กล้องมาตอนที่ถ่าพอดีนะ
คู่นี้แชร์ได้แชร์นะครับ เที่ยเก่ง ติดตัวรักคุณหนุ่มพระประแดง มีกองเชียร์พระประแดงมาไหมวันนี้มีกองเชียร์พระประแดงมาไหม เชียร์แดงหน่อย อ้าวเชียร์
ไอเดียมาแล้วเว้ยไอเดียมาแล้วเว้ย
วันนี้หยิบโทรศัพท์มาไลฟ์มากดมาแชร์กันได้ครับ
Yeah, he can.
ดีกันหนุ่ม ดีกันหนุ่ม เดียกันหนุ่ม
Yeah, yeah.
ใช่
มีโทรศัพท์กดไลค์กดแชร์กันได้ครับคู่นี้
Take my show.
สองคู่เหรอ
ใช่
อันนี้ตอนนี้ครับ
ตอนแรกไอ้ไอ้เนี่ยมันมาแทนเพื่อนผมอันนี้พี่เขาซ้อมที่ค่าย ใช่ต้องสองคนนี้เป็นนักมวยเป็นเทรนเนอร์ค่ายพี่ฉุย
ได้ได้
อ่าสองต่อสองนะจ๊ะอันนี้คู่นี้คู่สองต่อสองนะ
ได้ บัม ถึงจุดปั๊บสามจุดกันเลยสะกิดกันรู้กัน
สองนะ
อย่ามั่วแล้วกัน อย่ามั่วอย่ามุดแล้วกัน
เออ
นะจ๊ะ อันนี้สองต่อสอง
ยังได้นะครับ
ปวดขาใช่ปะ
แต่มันเขาขาเข้ามาเออก็เหยียบ
ค่ะเรายิ่งยาวๆอยู่ สองต่อสอง
บัม
ยังจ้า
มึงตัวใหญ่ให้ให้
ต้องชูด้วย
ให้ใหม่ตัวเล็ก
แล้วทำไมพี่ปุ้มชูอยู่คนเดียว
ได้นี่มันได้อยู่แล้ว บัมสับเลยบัมบัม เอานี่ไปนู่นแกมานี่
อาจจะจับก็ไม่ สับที่กันพี่บัมพี่บัมสับที่พี่บัมสับที่
เฮ้ย ไอเดียวไอเดียว เฮ้ย โอ้ยไอเดียว ไอเดียวเดียวไอเดียว
มาไงนะมาไง
หลอมหลอม เออ เด้พี่หนุ่มเด้พี่หนุ่มเด้ โอ้ยพี่หนุ่มเด้ เด้เด้ เดียวเดียวโย เดียวโย
อยุธยาขอเสียงหน่อยขอเสียง
พี่หนุ่มเอา ไอ้เดียวเดียว เดียว เดียว เออยืนรับอยู่ตั้งนานพ่อบุญรับเหรอไอ้สัตว์ เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวพี่น้อง พี่น้องพี่น้องพี่น้อง ยอดเล็กกองหน่อยเล็กกองหน่อย วู้ ลูกสวนครับลูกสวน ไอ้ เอ้ยลูกสวน
โอ้นี่นี่ โอ้มากับพ่อ
ใช่
บัมบัมไม่เป็นไรบัมบัมไม่เป็นไร
อ๋อแล้วไปอยู่ตรงไหนมา
น้ำน้ำน้ำไม่มีน้ำน้ำท่อไม่คอยน้ำเปล่าไม่มี
นะคุณจะใช้ลูกสวนนะ นะที่สิบ
โกโก้
เนี่ยรักษาเสร็จดีมาก นี่ขนาดพูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะ very good อย่างเดียวเชิญเชิญ
เหี้ยโคตรมันเลย
โอ้เก่งภาษาอังกฤษกันมากเลย ช้างวันนี้
ขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยขอทางหน่อยขอทางให้ทีมพยาบาลหน่อยครับขอทางให้ทีมพยาบาลหน่อย เอาละคู่นี้ยกแล้วครับคู่นี้จบยกยกครับยกยก
เยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ร้านแอบเจ้าจากอยุธยาครับผมเชิญเข้ามาให้รางวัลหน่อยครับ คนครับหาได้กันแล้วเดี๋ยวให้รางวัลนักตบคนละหนึ่งพันบาท
คู่เหรอแชร์
อีกคนนึงอยู่ไหนอีกคนนึงอยู่ไหน อีกคนนึงอยู่ไหน
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์
โอ้โหดูเดือดมากครับสุดยอดคน
จ้า
ถูกใจคนดูจริงๆมันไป
ตะมาแล้วนะ อ่าอ่าอ่าฉีดปากก่อนฉีดปากก่อน พูดพูดภาษาอังกฤษก็ได้นะ ตะออกมาแล้วนะ
พี่ป้อม สอนวัดทุ่งนะพวกเราสอนวัดทุ่งนะพี่ต่อ
อ่า
นี่วาง โอ้ ไอ้
ไปไปนั่งแจมด้วยได้ไหม ของใครวะ
มาดูเดือดไม่ได้จริงๆครับโอ้โห
ก็เมื่อกี้เขาต่อยกันเดือดๆแบบมันล้ม
มาครับประมา คนแอเชีย
อ่าวัดทุ่งไม่หมูฮะ <laughs> โถ่
หมดติดเชียร์
เพราะว่าไอ้นู้นของเราใหญ่
มีพยาบาลดูแล
ตัวตัวเล็กเนี่ยเล็กจริงแต่แต่สู้ได้อ่ามันสู้ได้แต่ทีนี้นี่หมดแรงนี่ใหญ่อ่ะมันมันถึงเห็นมามันเคาะตกกระบาลเรา
ไป ไปแล้วเที่ยวมาเลยลางานแก มึงตัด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 ช็อตตอนต่อยมาหน่อยดิตัดช็อตตอนต่อยเอามาลงอ่ะ ต่อยที่ว่าต่อยต่อยหมัดอะไรนั่นหล่นอ่ะตัดตัดอ่าเดี๋ยวเอามาเอาลง
คู่สิบห้าคุณซุปเปอร์จิ๋วโรจา อยุธยาครับอยุธยาอีกแล้ว โอ้ยอยุธยาโอ้
เอ้ย
ย
มีเทคนิคมวยไทย for for help เอ้ยเอาไป
แข่งมา
โอเคไฟ ไอ้เนี่ย
และคู่ต่อสู้ของเราในวันนี้นะครับผมคุณจิมมี่ ทองยี่สิบเจ็ดเมกา ไม่เสียเจ็ด
ตัดตัดต่อมาเลย ตัดมาไล่ตัดมาพี่ป้อม เอาเลย
อายุทยา ครับ
<laughs> อืม
เดี๋ยวขอจบไลฟ์สดกันนะ เพราะว่าแบตจะหมด
โดนนะ เออเออตัดตัดตัดให้หน่อย ปักอย่างนี้มาเลย ไอ้เหี้ยเดียยืนรับ <laughs> ยืนรับอยู่ตั้งนานไอ้เหี้ยเขาต่อยมวยต่อยมวยไทยก็เป็นอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
ชอบยืนรับ
เออชอบยืนสะสมก่อนสะสม damage มั้ง
เอาครับเดี๋ยวมาเบอร์เลยครับซุปเปอร์จิ๋วของดีโรตีอยุธยา
เมื่อกี้ต่อยไปคู่อื่นไม่มัน
โรตีสมิธ
อืมสัก
ซุปเปอร์จิ๋ว
เบียดเลยเบียดเลยเบียดเลย
เนี่ยผู้ชกบ้านนะเพื่อน
อย่ายึกยักเนี่ยเออ
เนี่ยผู้ชกบ้านเลยแกมาเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องสอง
เดี๋ยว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 จะมาแล้ว
ต่อยสองสอง
มาให้กำลังใจหน่อยให้กำลังใจหน่อย
นี่มึงมึงจัด
เบียดเลยยึกยักมา
มีเปรียบมีเปรียบ
เตะ
ฮะ ได้ได้เดี๋ยวนี้ผม มวยมวย
ตีตีตี
เนี่ยตอนแรกผมมีรายการต่อย
เบียดไปดิเบียดดิออกดิออกดิ
หมดเลยอ่ะ เข้าเข้าเข้า
ซุปเปอร์จิ๋ว
ออกดิออกดิเอ้ย
ได้เพื่อนได้ได้ได้
ออกดิยึกยักอยู่ไหนฮะ อ่า อ่าตีเนี่ยอ่าตีตี
เลยนะครับมาเลย อาดียานะครับของอยุธยาวันนี้โอ้ทุกคู่
มวยดี
เอาดิเอาดิ
เดี๋ยวไง
ๆเออกลัวลูกอมลูกอมอยู่ในกระเป๋า
เอาดิโอ้
เออมีลูกอมอยู่ในเนี้ย แน็กหยิบลูกอมมา
เดี๋ยวเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยทั้งคู่เอาหน่อย สามสิบวิสุดท้า
เอาคิดอยู่นั่นแหละคิดอยู่นั่นแหละ
ย
คิดอยู่นั่นแหละ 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 เออคิดมาตีตีเนี่ยตี เร็วเร็วดิ เร็วดิ ตีน
อ่ะ ก็หน้าก็กวนตีน เดี๋ยวถ่ายต่อป่ะ
เดี๋ยวรอถ่ายคู่พี่ตาเลยพี่
เดี๋ยวรอถ่ายคู่ตา
อันนี้ไลฟ์ไปไหนเนี่ยบอก
อะไรมันจะมา